Hello have a nice day ครับผม คลิปนี้มา reaction กันอีกแล้วครับผม ตามหน้าปกคลิปเลยเป็นเพลง cover ของ domunditv นะครับ เพลงคนไกลครับ เพลงนี้คือซีพฤกษ์กับ NuNew ครับ หลังจากที่ซีรีส์เพิ่งจบไปหยกว่าทุกคนน่าจะยัง อินกับเฮียเหลียนกับหนูเกื้อนะครับ ที่จบอย่าง happy ending โคตรน่ารักเลย เรื่องนี้ดีเนาะเราเห็นฝีมือของ NuNew ที่แบบ เก่งมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องแรกน้องเล่นออกมาได้ดีสุดๆเลย ไม่ต้องพูดถึงซีพฤกษ์ฝีมือของซีพฤกษ์เขาเป็น professional อยู่แล้วครับผม ส่วน NuNew ก็ร้องเพลงเพราะมากๆ original soundtrack ทุกตัวหรือ cover ทุกตัว ของ NuNew คือ ดีมากๆเลยครับผม ก่อนที่มาดู reaction พร้อมๆกันนะครับผม ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง 20,000 กว่า subscribe แล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่คอย support กันตลอดเลยครับผม พูดเหมือนกันทุกๆคลิปเลยครับว่าอย่าลืมไปดูแบบ original ก่อนนะครับหยกใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้ description แล้วนะครับ นี่คือคลิปที่ 3 คลิปที่ 4 นี่แหละ ลิ้นเริ่มแข็งแล้ว โอเค ไปดู reaction พร้อมๆกันเลยครับ go ลุคนี้ดูเป็นแบบเหมือน หล่อจัง
ยืนมองดวงอาทิตย์ลับฟ้า
รับฟ้าไป
ภายในใจ ได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรงนี้ ตัวเธออยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร
พอจัง
ก็มันนานแล้วที่ไม่ได้เจอได้แต่เพ้อคิดถึงเนื้อเธอวันเวลาจะผ่านไปไม่ว่านานเท่าไรก็ยังมีแค่เธอคนเดียวและไม่ว่าใครจะเข้ามาฉันก็ไม่เคยจะสนใจ
ว้าว
คิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลาอากาศมันหนาวกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย
ดีอะไรขนาดนั้นวะ
กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดฉายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ
บนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของ เธอ
เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉันไม่เคยจะไปไหน แค่ขอให้เธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของเรา Oh baby อยากจะรู้ตอนนี้เธอทำอะไรเธออยู่ที่ไหนกับใคร
เสียงโคตรมีเสน่ห์เลย
'Cause baby ฉันมันคนชอบคิดมากเกินไปห่วงเธอเกินไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆอยากใจคำนี้ว่าฉันมันก็ต้องการจริงๆคิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลาอากาศมันหนาวกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม
ว้าว ให้เวอร์ชันนี้พอจัง
ลองมองขึ้นไป
ไปบนฟ้าเธอ
ฟ้า
มาอยู่ฮ่องกงอ่ะหรือมาอยู่ลอนดอนอ่ะ feel เนี้ย
เธอจะเห็นดวงดาวมากมายในทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น ว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่ง
เราอยู่ดวงหนึ่ง
เชิดฉายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร
ไม่โรแมนติกขนาดนั้นวะ
ลองมองขึ้นไปบนฟ้า
บนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาว
จะเห็นดวงดาว เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล
เธอจะฉัน ในวันที่เธอ ต้องห่างไกล
ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉัน ไม่เคยจะไปไหน แค่ขอให้เธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของ
ไปที่ดาวของเธอ
เรา
ไม่น่ารักขนาดนั้นวะ
ไปบนฟ้า
ถ้าเธอจะเห็นดวงดาว
จะเห็นดวงดาวของเธอ เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องหา
โอเค จบแล้วครับผมคนไกลดูมันดิ cover ครับผมซีพึงNuNew เพลงเพราะมากเรารู้สึกว่าชนี้ดีเลยขนาดนั้น แล้วก็ looking ในส่วนของเขาเรียกอะไรอะ หรือว่าการดีไซน์การร้องนะครับผมมันดีมากๆเลย แล้วก็ costume ของ ทั้งซีพึงและก็NuNew หล่อและดูเข้ากับเขามากๆไม่รู้จะติอะไรได้เลยแล้วมันอารมณ์มันเหมือนแบบเหมือนอยู่ลอนดอนอะมันดูแบบ เหมือน British boy อะดีจัง เราชอบสุดๆเลยคือการดีไซน์การร้องทั้งหมดในเพลงเพลงนี้ ฟังแล้วมันดูอิ่มใจอะฟังคำพูดเชยนะแต่รู้สึกอิ่มใจมันดูรู้สึก full recovery ดีอะครับผม นี่ยังไม่หุบยิ้มเลยมันดีขนาดนั้น อ๋อแล้วก็ลืมไปเลยว่า ช่ามันน่าจะเห็นใน Twitter ล่าสุด domunditv ดูมันดิอะครับกำลังจะ ทำคอนเสิร์ตครั้งที่1เป็น Meet and Greet ให้พวกเราดูกันแล้วนะ ก็รอติดตามข่าวแล้วกันอยู่น่าจะอัปเดตกันเรื่อยๆอาจจะไปดูคอนเสิร์ตนี้แล้วก็เดี๋ยว อาจจะทำคลิป recap อะไรมาให้ดูกัน โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม ช่วงนี้take care ดูแลตัวเองกันเยอะๆหยกพูดตลอดเลยว่าอยากให้ทุกคนใส่แมสตลอดเวลานะครับ ล้างมือบ่อยๆ แล้วถ้าเกิดถึงคิวไปฉีดวัคซีนก็อย่าลืม จัดสรรเวลาไปฉีดวัคซีนและดูแลตัวเองเพื่อตัวเราเองและคนที่เรารักนะครับ และหวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ bye ครับ Love you ครับ